โอเค สวัสดีครับ พิมพ์เช็คชื่อได้เลยนะ โอเค วันวิสายี่สิบ ปนัดดาสามสิบห้า กรดนัยยี่สิบสอง พิริสาสามสิบเก้า ระดารัตน์สามสิบเจ็ด ผกามาสิบห้า ชฎาภาสามสิบสอง ธีรติยี่สิบเจ็ด รัชตะวันสามสิบหก กิติยาสามสิบเอ็ด สิริรัตน์สามสิบแปด กิติกาสามสิบ หัตถยาหก ณัฐกรยี่สิบสาม รัชดาพรแปด พลอยชนกสิบเจ็ด ณัชชาสามสิบสี่ โอเค เดี๋ยวเราจะทวนเนื้อหา คราวที่แล้วสักนิดนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวไปต่อนะครับเดี๋ยวจะไปต่อประเด็นต่อไปก็คือ กำเนิดนวนิยายไทยนะครับ ระหว่างนี้ระหว่างที่รอเพื่อนๆมาเพิ่มเติมนะครับครูก็จะ ทบทวนเนื้อหาเมื่อวานให้สักนิดนึงนะครับว่าประเภทของนวนิยายไทยและก็นวนิยายตะวันตกเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ นวนิยายเนี่ยนะครับมีทั้งหมด สิบเอ็ด ประเภทอย่างที่เราได้เรียนไปเมื่อวานนะครับประเภทแรกก็จะเป็นนวนิยายรัก ก็จะแบ่งออกเป็นสองแบบคือนวนิยายที่เป็น รักสุขก็คือจบแบบ happy ending แล้วก็ รักโศกนะครับก็คือจบแบบ sad ending นะครับ sad ending ก็จะมีหลายเรื่องมากเลยนะครับส่วนใหญ่อันนี้เป็นประเภท แบ่งการแบ่งประเภทแรกนะครับประเภทที่สองคือนวนิยายสะท้อนสังคมก็จะแสดงให้เห็นถึง ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในสังคมแต่ละประเภทประเทศนะครับอย่างเช่นประเทศไทยเนี่ยก็เรื่องความยากจนแล้วก็บุญกรรมที่ที่ศาสนาของไทยเนี่ยมาเกี่ยวข้องด้วยนั่นเองนะครับ อันที่สาม นวนิยายแสดงข้อคิดหรือปัญหาก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในตัว ตัวละครแล้วก็การแก้ปัญหา ปัญหาที่เกิดขึ้นภายในสังคมของตนเองนั่นเองนะครับอย่างเช่นน้ำเสาะทรายก็เรื่องปัญหา การมีเมียน้อยนะครับเมียหลวงก็คือเรื่องปัญหาการมีเมียน้อยเหมือนกันแบบนี้นะครับ สี่ นวนินวนิยายชีวิตโลดโผนอันนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับ เหตุการณ์การต่อสู้นะครับการต่อสู้หรือนิยายบู๊นั่นเองถ้าเรียกให้ง่ายนะครับ ห้านะครับอาชญานิยายก็คือนิยายสืบสวนสอบสวนนะครับนิยายสืบสวนสอบสวน ตอนนี้ใน Netflix ก็มี ภาพยนตร์ถ้าครูจำไม่ผิดชื่อลูปินนะครับ เอ่อ เป็นจอมโจรลูปินนะครับก็จะเป็นเกี่ยวข้องกับ สืบสวนสอบสวนที่จริงมันเป็นหนังสือมาก่อนแล้วก็ถูกนำมาถ่ายทอดเป็นเวอร์ชั่นภาพยนตร์นะครับญี่ปุ่นก็เคยทำนะครับ ครับ สุภาพบุรุษจอมโจรอะไรเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นชื่อลูปิน ก็จะเป็นเหมือนกับ ลึกลับตัวละครลึกลับนะครับตัวละครลึกลับอยู่ใน นิยายสืบสวนสอบสวนนะครับโอเค นวนิยายผจญภัยนะครับนวนิยายผจญภัยก็จะมีหลายเรื่องนะครับ เพชรพระอุมานะครับแฮร์รี่พอตเตอร์ก็ผจญภัยแล้วก็ The Lord of the Ring นะครับทีนี้นวนิยายผจญภัยในประเทศไทยเนี่ยถือว่าจัดว่ามีน้อยมันจะมี มันจะมีหลายๆนวนิยายที่มีน้อยในสังคมไทยก็ขึ้น ขึ้นอยู่กับส่งผลก็เกี่ยวข้องกับการศึกษาแล้วก็การพัฒนาของชาตินะว่า ชาติจะพัฒนาคนไปทางทิศไหนคนก็จะ ผลิตสื่อแนวๆนั้นออกมาเยอะมากๆนะครับ อย่างนวนิยายผจญภัยเนี่ยมีน้อยมากเพราะว่า เราไม่ค่อยให้ความสนับสนุนการที่คิดหรือการแสดงออกหรือความคิดสร้างสรรค์ทำให้นวนิยายแนวผจญภัยเนี่ยมีไม่เยอะมากนะครับ นิยายตลกนะครับนิยายตลกก็จะมีเยอะพอสมควรหัสนิยายคือนิยายตลกเนี่ยมีเยอะมากในในสังคมไทยนะครับเพราะว่า เราพยายามจะหลีกหนีปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมก็ใช้นวนิยายตลกเนี่ยเป็นตัวช่วยนะครับ ต่อไป นวนิยายอิงประวัติศาสตร์ปัจจุบันนวนิยายอิงประวัติศาสตร์เนี่ยมีเยอะมากในสังคมไทยเนื่องจาก ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีความเป็นอนุรักษ์นิยมสูงทำให้นวนิยายเชิงประวัติศาสตร์เนี่ยมีเยอะนั้นเหตุการณ์พวกเหตุการณ์เสียกรุงเหตุการณ์ที่ย้อนอดีตความงดงามในอดีตนะครับจะมีเยอะมากโดยที่นวนิยายอดีตพวกนี้จะ ตัดประเด็นเรื่องการ ใช้ความรุนแรงของทาสหรือว่าการค้าทาสอะไรออกไปแต่ก็เน้นความสวยงามของ โบราณสถานการกินอยู่ซึ่งเป็นที่นิยมในยุคยุคหนึ่งของคนไทยแล้วก็ยังนิยมมาถึงปัจจุบันด้วยนะครับก็แสดงให้เห็นว่าเราพยายาม ปลูกฝังให้คนไทยเนี่ยหวนรักในอดีตนะครับแต่ว่าไม่ได้ส่งเสริมถึงกับความคิดสร้างสรรค์ในปัจจุบันนะครับ เก้า นวนิยายการเมืองอย่างที่เมื่อวานพูดถึงไปนะครับว่ามีหลายเรื่องเหมือนกันก็มี เรื่องที่ตอนนี้เป็นเอ่อเป็นมาอ่าเป็น เรื่องที่แนะนำนะครับก็คือเรื่องปีศาจเนี่ยเป็นเรื่องที่ มีการนำมาตีพิมพ์ใหม่แล้วก็วางขายแล้วก็เหมือนจะตีพิมพ์รอบต่อไปแล้วมั้งถ้าครูจำไม่ผิดนะครับก็คือวางขายในหนังสือแล้วก็หมดเกลี้ยงนะครับ ปีศาจเนี่ยที่บอกไปเมื่อวานว่ามันเป็นหนังสือที่ รอดพ้นจากช่วงการเผาทำลาย หรือการหยุดหรือการห้ามเขียนนวนิยายการเมืองในช่วงเปลี่ยนแปลงการปกครอง นะครับแล้วก็ช่วง สิบสี่ตุลาอะไรเงี้ยนะครับก็คือเป็นช่วงที่พยายามไม่อยากให้เขียนนั้น นวนิยายปีศาจรอดพ้นจากเหตุการณ์นั้นมาได้เพราะว่า ชื่อเรื่องของมันเป็นตัวหลอกนะครับว่า เป็นชื่อเรื่องที่ดูเป็นเกี่ยวกับภูตผีปีศาจก็เลยสามารถหลอกคนที่คัดกรองนวนิยายในสมัยนั้นได้นะครับ ส่วนนวนิยายเรื่อง Animal Farm หรือว่าชื่อภาษาไทยอีกชื่อหนึ่งคือรัฐสัตว์อย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นนวนิยายที่ ถูกแบนอยู่ในช่วงช่วงหนึ่งของการ รัฐประหารนะครับก็ไม่อยากให้อ่าน เรื่องนี้แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่นายกรัฐมนตรีก็หลุดแนะนำให้อ่านเรื่องนี้เหมือนกันก็เป็นเรื่องที่ย้อนแย้งของที่เกิดขึ้นในในวงการการเมืองนะครับ ถ้า นักเรียนคนไหนที่สนใจอยากจะอ่านเรื่องนี้นะครับก็ เดี๋ยวพิมพ์ไว้ว่าสนใจเดี๋ยวครูมีเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ สำหรับนวนิยาย Animal Farm นะครับก็คือ รัฐสภาเนี่ยเผยแพร่ให้อ่านได้นะครับก็เดี๋ยวครูจะส่งเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ให้สำหรับคนที่อยากอ่านนวนิยายเรื่องนี้นะครับส่วนปีศาจเนี่ยเป็นหนังสือที่ มีวางขายนะครับก็ไม่สามารถเผยแพร่ได้นะครับ อ่า ถ้าใครสนใจก็พิมพ์ไว้เนาะเดี๋ยวครูก็จะแจกให้นะครับ ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับหมูตัวนึงที่พยายามจะมาปฏิวัติ สังคมฟาร์มของตนเองแต่สุดท้ายเนี่ยหมูเนี่ยพยายามบอกว่าคนที่เดินสองขาแล้วก็นอนบนเตียงเนี่ยนะครับ เป็นสัตว์ที่ไม่ดีต้องสังหารทิ้งนะครับแล้วก็สัตว์สี่ขาจงเจริญอย่างเงี้ยนะหมูเนี่ยพยายาม จัดการเจ้านายของมันแล้วก็ยึดอำนาจมาเป็นผู้ดูแลแทนในช่วงแรกเนี่ยก็ดูแลดีครับแต่สักพักหนึ่งหมูก็เริ่มมีความหลงอำนาจแล้วก็เริ่มมีพฤติกรรมเลียนแบบ คนมากขึ้นแล้วสุดตอนจบเนี่ย นะครับหมูเนี่ยก็มีพฤติกรรม เดินสองขาแล้วก็นอนบนเตียงเช่นเดียวกับมนุษย์เหมือนกันนั่นก็คือ ระบบ เผด็จการอะไรเงี้ยก็ไม่ได้มีผลดีถึงแม้ว่าบอกจะอาสามาช่วยอะไรต่างๆก็ไม่ได้เป็นจริงตามสิ่งที่ เขาบอกอย่างเช่นก็จะตรงกับเรื่อง Animal Farm เล่มนี้นะครับถ้าใครอยากจะลองไปอ่านก็สามารถไปหาอ่านได้แล้วก็ ขอไฟล์ พี ดี เอฟ จากครูไปก็ได้นะครับเรื่องที่สิบก็คือเป็นนวนิยายอิงพุทธศาสนาอันนี้ก็จะไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่ในสังคมไทย ส่วนนวนิยายที่สิบเอ็ดเนี่ยถือว่ามีน้อยมากในสังคมไทยแทบจะไม่มีเลยนะครับแทบจะไม่มีเลย อันเนี้ยอันเล่มแรกก็ยังเป็นของประเทศจีนนะครับ เล่มที่สองก็เป็นแล้วสองกับสามก็จะเป็นของซีน ซีโลกตะวันตก ของไทยเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับก็จะแสดงให้เห็นถึงว่าคนไทยเนี่ยนะครับไม่ได้ส่งเสริมการเรียนรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และก็การเทคโนโลยีอะไรมากนักทำให้ไม่ค่อยมีนวนิยายเชิงวิทยาศาสตร์ นวนิยายที่ น้อยสำหรับสังคมไทยก็จะมีตั้งแต่นวนิยายวิทยาศาสตร์ นวนิยายสืบสวนสอบสวนแล้วก็นวนิยายผจญภัยมีน้อยในสังคมไทยมากนานๆทีจะโผล่มาสักเล่มนึงนะครับ อ่าอันนี้ก็คือเป็นการทบทวนเนื้อหาของเมื่อคราวที่แล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะต่อกันที่เนื้อหาตอนใหม่ ครูเช็คชื่อให้จนถึงชัยพรแล้วนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะเช็คชื่อให้แล้ว ต่อไปก็จะเป็นการกำเนิดนวนิยายไทยนะครับ ในสมัยรัชกาลที่สี่กับรัชกาลที่ห้าเนี่ยนะครับก็จะมีการส่ง ส่งนักเรียนแล้วก็ลูกหลานเนี่ยนะครับคนไทยต่างๆไปเรียนที่เมืองนอกในช่วงรัชกาลที่สี่เนี่ยนะครับยังไม่มีการส่งลูกหลานไปนะครับก็จะส่งแค่นักเรียนทุนจะเรียกว่า scholarship นะครับคือทุนการศึกษานะครับส่งทุนการศึกษาเนี่ยให้กับ ลูกท่านหลานเธอหรือบุคคลที่สอบสอบ สอบรับราชการได้ไงครับไปเรียนต่อเมืองนอกงั้นในช่วงสมัยรัชกาลที่สี่ก็จะมีคนไปเรียนเมืองนอกอยู่หลายคนนะครับ พอเหตุการณ์ผ่านไปถึงในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ย ความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและก็การการขนส่งเนี่ยมันมากขึ้นรัชกาลที่ห้าเมื่อมีพระโอรสเนี่ยก็ส่งพระโอรสเนี่ยนะครับไปเรียนที่เมืองนอกหลายๆคนนะครับ ทำให้นอกจากได้รับความรู้ทางวิทยาศาสตร์อะไรต่างๆมาแล้วเนี่ยนะครับก็คือการบริหารการปกครองเนี่ยก็ยังได้ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องวรรณกรรมตะวันตกเนี่ยกลับมาด้วยนะครับเจ้านายหลายคนแล้วก็คนที่ได้ทุนไปเรียนเนี่ยก็ได้รับนวนิยายกลับมาดังนั้นในช่วงปลายสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยก็จะมีการกำเนิดนวนิยายขึ้นมีการแปลขึ้นในสังคมไทย